หนึ่ง สนามมีความยาว สิบสามจุดสี่ศูนย์ เมตร กว้าง หกจุดหนึ่งศูนย์ เมตร เพดานสูง แปด เมตร มีเส้นแบ่งแดนออกเป็นสองส่วนเท่ากัน เสาสูง หนึ่งจุดห้าห้า เมตร หรือเยาวชนไม่เกิน สิบสอง ปี และทีมหญิง เสาสูง หนึ่งจุดสี่ห้า เมตร ตาข่ายกว้าง เจ็ดสิบ เซนติเมตร ตรงกลางของตาข่ายสูงจากพื้นไม่น้อยกว่า หนึ่งจุดห้าสอง เมตร หรือเยาวชน หนึ่งจุดสี่สอง เมตร สอง ลูกตะกร้อทรงกลม มีเส้นรอบวง สี่สิบสองถึงสี่สิบสี่ เซนติเมตร มี สิบสอง รู ยี่สิบ จุดตัดไขว้ ทำด้วยหวายหรือใยสังเคราะห์ ถ้าเป็นหวายต้องมี เก้าถึงสิบเอ็ด เส้น น้ำหนัก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม